ต้องการหายปวดไวคีย์นะฮะวันนี้ฮะถ้าคุณต้องการหายปวดไวคีย์นะฮะถ้าวันนี้คุณไม่ต้องการผ่าตัดอ่ะคลิปนี้หมอซันมาสรุปให้ทุกคนเข้าใจครับวันนี้ครับคุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้คุณจะได้เข้าใจคุณดูดูก่อนเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วกระดูกเส้นคุณสามารถหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดอ่ะดูฮะนี่ฮะนี่คือหลักฐานคนไข้ครับที่มีหาเรื่องการปวดเส้นครับเป็นกระดูกเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นมาหนึ่งเดือนนะแต่วันที่เจ็ดเดือนสองทานยาคุณหมอเป็นไปสามอาทิตย์ครับตั้งแต่ที่อ่าสามไปสามวันสองมือครับอ่ะครับกลับมาเดินได้คุณหมอไม่เป็นไรเลยค่ะลูกน้องดีใจกันใหญ่เลยเห็นไหมทุกคนหลายคนบอกว่าไงฮะกระดูกเส้นต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นแต่หมอซันใช้วิธีการกินยาช่วยคนกว่า สองหมื่น เคสหายปวดได้จริงที่สำคัญไม่ต้องผ่าตัดและสำคัญครับมันเป็นการรักษาที่ตรงจุดลดกระบวนการอักเสบและผมบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นเส้นไม่ต้องผ่าตัดหลายคนบอกกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วไม่ดีขึ้นเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้วันนี้หมอซันมาสอนให้คุณหายปวดไวและก็หายปวดเร็วโอเคไหมทุกคนอ่ะดูฮะปวดหลังแล้วลงขาอาการปวดเหลือห้าเหลือหกเห็นไหมทุกคนนะดีขึ้นระดับหนึ่งเลยยาหมอดีจริงๆปวดขานอนไม่หลับครับอาการปวดนะจะว่าตอนนั่งนอนเจ็บแป๊บไปที่น่องนะพอลุกขึ้นมาก็หายปวดนอนหลับสนิทครับอ่ะเห็นไหมทุกคนปวดสะโพกหายได้เป็นปกติแล้วค่ะนะเอ่อจากนี้คุณหมอว่าสี่สัปดาห์กินยาหมดสัปดาห์อาการปวดเป็นปกติแล้วค่ะเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็ปวดสะโพกแล้วลงขาส่งรูปเลยนี่ครับนี่คือรีวิวครับเยอะมากๆทุกคนไปดูฮะเพียบเลยฮะนะฮะกระดูกเส้นครับเต็มสิบเลยครับพอกินยาหมอระดับหนึ่งแล้วอาการทุเลาลงดีขึ้นจนปวดเหลือห้าเลยค่ะเห็นไหมนี่คือหลักฐานทุกอย่างที่เป็นหลักฐานว่ากระดูกเส้นวันนี้ถ้าคุณต้องการหายปวดจริงแล้วไม่ต้องมาตัดทำตามแค่นี้เลยหลายคนจะไม่แน่ใจหลายคนยังสงสัยว่ามันได้จริงเหรออ่ะเหตุผลหลายๆครั้งที่คุณกินยาไม่หายเพราะคุณกินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงวันนี้หมอซันมาทำคลิปนี้หมอท่านจะบอกว่ามันมีสามเคล็ดลับครับแค่คุณกินยาครบถูกถึงทุกอย่างจบมาดูครบถูกถึงทำยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดนี้กันนะฮะอ่านี่ฮะวิธีง่ายที่สุดครับนะฮะอ่ะกินยาให้ครบมีอะไรบ้างอ่ะทุกคนดูฮะนี่ฮะทุกคนฮะหมอซันสรุปมาแล้วนะฮะให้ทุกคนแบบแคปภาพนี้ไปเลยจะได้ง่ายๆจะได้เข้าใจนะฮะวิธีการกินยาให้ครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งครับคุณกินพารานะอันที่สองคุณกินคลายกล้ามเนื้อนะฮะเดี๋ยวผมจดให้นะฮะอ่ามีอะไรบ้างทุกคนมีพาราอ่ะไม่ติดเดี๋ยวนะฮะทำยังไงให้มันติดอ่ะขึ้นขึ้นมาข้างบนหน่อยนะฮะอ่ะปึ๊บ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 อ่ะพาราคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ผมขอเน้นนะฮะว่าหมอซันไม่สนับสนุนเรื่องการกินสเตียรอยด์สเตียรอยด์หลายๆคนกินแล้วดีกินแล้วเบากินแล้วมีความสุขกินแล้วหลับสบายน้ำตาลคุณสูงแต่ที่ที่สำคัญในอนาคตภูมิคุ้มกันคุณจะตกคุณจะเกิดปัญหาเรื่องการติดเชื้อตามมาโอ้โหผมบอกเลยมันวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นครับแนะนำฮะไม่แนะนำให้คุณกินสเตียรอยด์เลยจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นของมันจะจ่ายที่เป็นยากลุ่มแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เน้นนะว่าไม่ใช่สเตียรอยด์อ่ะอันสุดท้ายครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมหลายๆคนอาการกินยาแล้วไม่ถึงหายปวดอันที่สี่ครับคือยาแก้ปวดเส้นประสาท ความสำคัญคือยาแก้ปวดเส้นประสาทคือพระเอก แต่หลายคนไม่ให้ความสำคัญกับยาตัวนี้ เป็นเหตุผลสำคัญว่าอาการคุณไม่หายปวดสักที วันนี้ผมเชื่อถ้าคุณกินยาครบ ผมเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสถิติที่หมอซันเก็บเก็บมานะ คือคุณจะหายปวดจริงๆนะ นี่คือตามสถิติเลยนะ แล้วคุณจะหายปวดจริงแค่กินยาครบนะ แค่กินยาครบนะ นะฮะ ไปดูเลยครับ วันนี้คุณกินยาครบหรือกัน อ่ะ มาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ครับ เพราะอะไรทำไมต้องกินยาครบ อ่ะ ทุกคนดู สมมติว่า อันนี้เป็นขาของคุณ สีดำแล้วกันเนาะ อ่า สีดำ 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 ฟืบ อ่ะ ดูนะฮะทุกคน นี่มาสรุปให้เลยนะฮะทุกคน เผื่อใครไม่ต้องการดูยาวๆนะ อันนี้นี่ขาของคุณ ขาของคุณจะมีนี่ฮะ กระดูกไขสันหลัง อ่า นี่ไขสันหลัง มันจะมีหมอนรองกระดูก เดี๋ยวนะ ไม่เห็นนะ หมอนรองกระดูกอย่างนี้ หมอนรองกระดูก หมอนรองกระดูก หมอนกระดูกนะฮะ ตรงนี้มีไขสันหลัง อ่า นี่นะ ไขสันหลังคุณแบบนี้นะ นี่นะ อันนี้เอาจากแบบนี้นะ จากนี้นะ ก็คือเป็นกระดูก รองกระดูกแล้วไขสันหลังนี้นะ ไล่ไล่ลงมานะ ดูนะทุกคน ตั้งใจฟังให้ดี สิ่งสำคัญเมื่อเกิดภาวะหมอนรองกระดูกปิ้น กดทับเส้นประสาทเกิดตรงไหนกดตรงนี้กดทับเส้นประสาท เส้นประสาทตรงนี้มาเลี้ยงขา เส้นประสาทมาเลี้ยงขาทำหน้าที่อะไรบ้าง อ่า คุณทำให้คุณเดินได้ ไปไหนมาไหนได้ ขยับเท้าได้ นึกภาพปะคุณขยับเท้าได้ คุณเดินไปไหนมาไหนได้ถูกปะแล้วคุณสามารถขยับขาได้ ขยับเท้าได้ถูกไหมยกขาได้ เดินได้ ต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งสำคัญ พอมันเกิดหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ เส้นประสาทบาดเจ็บไหมบาดเจ็บ ดูนะ เส้นประสาทบาดเจ็บทำให้ไง คุณก็เลยมีการปวดหลังร้าวลงขา บางคนปวดสะโพกร้าวลงขา นึกภาพปะคนส่วนใหญ่ทำไง อ่ะ นี่นะ คนส่วนใหญ่ครับ ใช้สี สีอะไรดี สี สี สีม่วงแล้วกัน อ่ะ กิน พารา คลายกล้ามเนื้อ อยู่นะ ยาแก้ปวด กลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นี่ฮะ สามตัวนี้มันรักษาตรงไหนฮะ มันรักษาตรงนี้ฮะ คุณเห็นยัง สามตัวนี้มันรักษาตรงนี้ฮะ คำถามฮะ ต้นเหตุคุณอยู่ไหนฮะ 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 นี่ฮะ หมอนฮะ มันกดทับ แต่คีย์สำคัญคือ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเหตุคืออะไรครับ นี่ฮะ ยาแก้ปวดเส้นประสาท เอาสีม่วงดีกว่า ยา เอาสีม่วงไม่มา ยาแก้ปวดเส้นประสาท เห็นเปล่า คุณต้องจัดการตรงนี้ซึ่งเป็นต้นเหตุ แต่ปัญหาคนเราคืออะไร เวลาคุณเป็น เวลาคุณร้าวลงขา เวลาคุณเจ็บ คุณกินแต่ยาแก้ปวด กินแต่ยาคลายกล้ามเนื้อ มันเป็นเลยเหตุผลว่าทำไมคุณไม่หายสักที หมอซันรักษาคนไข้กลุ่มนี้มากว่า สองหมื่น กว่าเคส นี่คือใน stat ที่รักษา ทำคลิปเรื่องนี้ไม่รู้ตั้งกี่คลิปแล้ว หลักฐานเยอะมาก คนไข้มารีวิวเยอะมาก คุณไปเปิดดูได้เลย นึกภาพป่ะ เพราะฉะนั้นฮะ แค่คุณไปกินรักษาแค่เนี้ย ต้นเหตุ ผมบอกเลย เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น เกณฑ์เป้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมยาที่เป็นพระเอกของเราคือยาแก้ปวด เส้นประสาท โอเคนะ โอเคนะ แล้วผมเน้นอีกครั้ง ยาแก้ปวดเส้นประสาทไม่ใช่ยาบำรุงเส้นประสาท หลายๆคนโอ้หมอซันก็ไปกินมาแล้วเนี่ยเนี่ยกินวิตามิน บี วัน ฟิทาเบลกินเมทิลโคบอลกินนู่นกินนี่ทำไมมันไม่ดีขึ้นทำไมมันไม่หายสักทีคุณสงสัยไหม เพราะมันไม่ใช่ยาแก้ปวดเส้นประสาทมันคือยาแก้บำรุงเส้นประสาท คุณ get ปะ คุณ get ไม่ get นี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณไม่หายปวดสักที เคลียร์เนาะเข้าใจเนาะ get แล้วนะคราวนี้ขยี้สุดๆแล้วนะถ้าคุณตามนี้ไปดูรีวิวคนไข้หายปวดเยอะมากๆนี่คือการกินยาครบ มาดู step ต่อไปฮะนี่ฮะ กินยามันต้องกินให้ถูกฮะถูกคืออะไรหมอซันคือถูกต้องและปลอดภัยอ่ะทุกคนจด ถูกคือถูกต้องและปลอดภัย ผมเจอเหมือนกันฮะโอ้โหนี่ฮะคนไข้ฮะมาฮะถือถุงยามาฮะจากคลินิกนั้นคลินิกนี้คลินิกถือมาเยอะมากนะฮะหมอนี่ กินเยอะมากโอ้โหแต่มันไม่เห็นหายเลยไม่เห็นดีเลย เออ ไม่เห็นหายไม่ดีเท่านั้นไม่พอคุณรู้ไหมว่ามีปัญหาเรื่องลงไตด้วยคนไข้ของหมอซันหลายคนฮะมีปัญหากินยาลงไตกินยาลงกระเพาะ เก็ตปะที่หมอซันเจอกว่าจะมาเจอหมอซันเพราะฉะนั้นหมอเลยต้องเน้นว่าการกินยาต้องเลือกที่มันไม่มีผลเสียกับตับกับไต ต้องปลอดภัยกับตับกับไต ดังนั้นมาดูไล่สี่ตัวเมื่อกี้ อะไรที่เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดคำตอบนี่ฮะคำตอบคือตัวนี้อ่านี่ฮะ ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เอาทำไมหมอบอกให้กินน่ะเอาก็มันอยู่ไม่มีครบอ่ะแต่ในเคสที่อะไรครับดูฮะถูกต้องแปลว่าอะไรฮะ สมมติวันนี้คุณอายุแปดสิบปีดูนะ กับอายุยี่สิบปีคุณคิดว่าหมอซันจ่ายยาเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ต่อให้ปวดเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันเกิด แอล สี่ แอล ห้า เหมือนกันทับเส้นเท่ากันแต่ผมจ่ายยาไม่เหมือนกัน เพราะแปดสิบปี เราต้องระมัดระวังเรื่องไตมากๆอ่า ถูกไหม คุณไปกินยาลงไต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 ไปแล้วแล้วหายปวดมันมันคุ้มไหมไม่คุ้ม เก็ตปะเพราะฉะนั้นระมัดระวังต้องเรื่องตับเรื่องไตด้วยอันนี้สำคัญมากๆเคลียร์ไม่เคลียร์ เคลียร์ไม่เคลียร์อ่าไปเคลียร์พิมพ์โอเคฮะไปเจอหมอซันได้ที่ไหนฮะอ่ามาเจอได้ที่กรุงเทพกีฬาฮะนะหมอซันอยู่กรุงเทพฮะนะฮะอ่า โอเคเนาะ ดังนั้นถูกต้องและปลอดภัย สามครับดูครับการปรับยาต้องปรับให้ถึงดูนะ สมมติคุณปวดนิดเดียวโอ้ยปวดจังกินยาครบก็โอเคแล้วแล้วถ้าคุณปวดขนาดนี้สมมติคุณกินแค่นี้หายไหมไม่หายหรอก ปวดขนาดนี้แต่ไปกินแค่นี้มันจะไปแมทชิ่งกันได้ยังไงล่ะฮะ เก็ตไม่เก็ตเพราะฉะนั้นคุณปวดขนาดคุณก็ต้องปรับยาเพิ่มให้มันเหมาะกับอาการปวดคุณ ปัญหาคืออะไรครับ พอคุณปรับคุณลองสังเกตแน่เวลาคุณปรับคุณไปซื้อคลินิก A กินคลินิก A กินคลินิก B ไปซื้อร้านยากอไก่ร้านยาขอไข่แล้วคุณเอามารวมกันนี่ฮะ ตับไตก็ไม่ไหวสิครับ ถูกปะบางคนผมเจอฮะนี่ฮะกลุ่มยาเช่นไอบูโปรเฟนกินบูเฟนฮะกับฟีแนก ผมบอกเลยนะ กินฟีแนกหรือกินอ่าไมล็อกซิแคม บางคนกินยาป๊อกอ่าบอกยาป๊อกดีนะ คุณกินเนี่ยแหละฮะเบิ้ลไปฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่กี้บอกแล้วไง ปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัย get ไม่ get ตัวที่ปรับไม่ถึงคือยาแก้ปวดเส้นประสาท ไม่รู้รู้วันนี้เลยนะ ถ้าไม่รู้รู้วันนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นหลักการกินยาที่ให้ไปนี่คือให้ครบให้ถูกให้ถึง ถ้าคุณทำตามนี้ยังไงจบ ยังไงก็จบ ใครสนใจมาช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์ โอเคไหมโอเคไหมแต่ถ้าคุณเอาแบบบางคนไปดูดิโอ้โหคนไข้บางคนแบบ ก็หายแล้วหายแล้วหมอฟันดีจะจังหายใจมาหายจบเลย get ไม่ get แล้วคุณก็จะได้ไปมีความสุขเหมือนคนไข้หลายๆคนที่เมื่อกี้หมอฟันได้โชว์ให้ดูฮะ นะที่เมื่อกี้หมอฟันโชว์ให้ดูเดี๋ยวดูปุ๊บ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 นี่ อันนี้เอา basic ก่อน จะได้เข้าใจเออ จะได้ get เออเห็นไหม นี่ฮะแล้วคุณก็จะได้หายปวดเหมือนคนไข้ ต่างๆเหล่านี้ นี่คือรีวิวส่วนหนึ่งที่เป็นหลักฐานว่า กระดูกทับเส้นหายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดแค่กินยาเห็นไหม ผมโมเน่อีกครั้งนะเคสเหล่าต่างเหล่านี้ ไม่เคยมาเจอหมอฟันที่ที่ร้านไม่เคยมาเจอร้านที่คลินิก แค่อยู่ที่บ้านแล้วให้หมอฟันช่วยจัดยาส่งไปให้ที่บ้าน ถ้าใครไม่รู้จักภาษาอังกฤษเรียกว่า telemedicine โอเคเนาะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นที่นี่เหมาะสมกับการหายปวดไว ไม่ต้องผ่าตัดและที่สำคัญยั่งยืนไม่ต้องเป็นซ้ำแต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เอาแค่คุณหายปวดก่อนหมอฟันก็มีความสุขแล้ว โอเคไหมทุกคน ถ้าชอบพิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยใครสนใจมาพิมพ์สนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้ ไม่อยากพามาหาหมอฟันสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคเนาะอันนี้โอเคเนาะอันนี้ฝั่งนี้โอเคเนาะมีคำถามไหมฮะมีคำถามไหมฮะอ่าหมอปวดเส้นรอบฝ่าเท้าระยะยาวค่ะทักไปเลยฮะทักไปเลยฮะนะสีบ้านสีเขียวนะฮะ D R S U N ทักไปเลยฮะนะฮะอ่าคุณเนี่ยบอกจะได้ยาครับทักไปเลยครับอ่าทักไปเลยครับบ้านสีเขียวฮะ D R S U N ฮะนะครับเนาะเออ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอ่ะคุณเอสนใจสนใจอ่ะสนใจคุณอะไรสนใจคุณเอสนใจคุณเอสนใจอ่ะก็ทักไปได้เลยครับ โอเคเนาะ เคลียร์ ทีนี้ต่อไปผมจะพูดเรื่องของ ปวดสะโพกลงขา ปวดสะโพกลงขาหลักการเหมือนกันอ่า หลักการเหมือนกันแต่ขออนุญาตปรับปรับจอแป๊บนึงนะทุกคนขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ อ่ะอันนี้เคลียร์เนาะงั้นอันนี้จบแค่นี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดี บ๊ายบาย